สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงละกะ คัดคัดคัดเล็กหน่อยกว่าน้องไหมสวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องชมพู่เพชรบ้านแพงนะคะมื้อนี้กะน้องชมพู่กลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะ ผู้สาวอย่าขอกล่องนั้นได้เดี๋ยวนี้ เออ
ขี่จักรยานน้องมิวมา
เนี่ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่บ้านนะคะบ้านของน้องชมพู่เองนะคะ เดินกว้างๆนะคะ อันนี้ก็สิเป็น ตากบักบก
ก็มาค่ะตาเขาได้ด้วย
ตากบักบก นี่แหละมองนี่แหละเดินเนี่ย
มันก็ขีดตามคุณไป
มันเป็นมองเดิน ตากเขานะคะ ตอนนี้นะคะหนูก็ว่าหนูสิไป นัดหมู่ไปกินตำบักหุ่งนะคะ อยู่แถวๆนี่ค่ะ อยู่ในบ้านนะคะ หน้าบ้านหนูก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็จะมีดอกเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ดอกเลียง
เมืองเสียเมืองเลยบ่รู้จักดอกอันนี้น่ะ จอมทองอุไรค่ะ
ดอกอิหยังบ่รู้จำชื่อ
จอมทองอุไรเล่นบ่เป็นบ่ จะพูดซื้อจะปีมาซื้อ
บ่ บ่ได้
ดอกรังผึ้ง
เออโอ้ยเด็กน้อยยังสลาดกว่าหนูอีกเลย
ดอกรังผึ้ง
เด็กน้อยยังสลาดกว่าหนูอีกอีหลี
ชื่อเรียกมันชื่อจริงมันซื้อดอกรังผึ้ง
อันนี้หนูก็ ถา หมูมาหับอยู่นะคะไอ้ไม้สวัสดีค่ะ
ชื่อดีมันซื้อดอก
สวัสดีค่ะ โอ้ยมาหวดมังเมื่อคืนนี่ กับพูดแล้ว วันนี้จี้หาพูดแล้ว โดนอยู่โดนอยู่ <laughs> โดนอยู่โดนอยู่
บ่ไปแม่นบ่ตก
โควิด
บ่ไปแม่นบ่ตกลง เพิ่นสิไปบอกแยกใจทางบ่ไปแม่นบ่
เออสินำไปดอกเดี๋ยวไอ้บุสิไปอั่นกินตำบักหุ่งก่อน
ไปก็ไป
แล้วก็ไอ้แบมสองคน
ฮะ ตอนนี้เย่แบบอยู่เชบุรีเย่แบบอยู่ภูเก็ตจุ่ม
ถ้า
อ้าวมี
ถามอยู่เดี๋ยวก็เข้ามา
สองตัวนี้นับมาอีกแล้วแม่บัวลูกมาแล้วมิวมาก
โอ้ยอันนี้คือร้านนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยยังสิแหละอยู่เฮียนหนูก็สิอยู่มองมวยแม่ก็เด็กหน่อยนี่ล่ะ อันนี้เป็น ลูกสาวของพี่สาวนะคะ แต่ว่าพี่สาวหนูเสียแล้วนะคะ ไผเนี่ย
ขี่รถจักรยานคันใหญ่ไป
น้องมิว น้องมิวสิกนะคะ อี อินปล่อยผมมัน ซกมกนั่นปาร์ตี้ <laughs> ได้ยินน้องเขาได้ยินเขาพอสิมาบ่
มาแล้ว
ฮอดไสแล้ว
เย้ หอดแล้ว
ฮอดไส ฮอดแล้วจังหวัดไส
เย้
กะ
เย้ชมพู่
พ่อบอกว่าพ่อสิขี่รถมา
ขี่รถคันใหญ่ไปพ่อสิขี่บิ๊กไบค์มา
ขี่ไปไส
เอ้ยพ่อบอกว่าพ่อสิขี่บิ๊กไบค์มา
บ่ให้ขี่ไปบ่ให้ขี่ไป อยู่กับเด็กหน่อยก็สิอดอวดจักหน่อย
ใช่แล้วเราบอเดี๋ยวนี้
มันยังสูงมาอดอวยยัง
เดี๋ยวว่าเขาชิบน้ำ
ขอคิดนำ
เออเย่เห็นสองขวด
บ่
ซื้อว่า ไปเบิ่งเนี่ย
เอาโปรโมทช่องมาในล่าสุดเด็กหน่อย
ซิลลี่เฮฮาที
ก็นานมาไหนแบบแม่มัน
กูไปเต็ดลงอ่ะ
ตก
กูไปเต็ดลง YouTube
ห้องน้ำตายแล้ว
ยังไงไปกินแต่มันคุงบ่
อีแบม
แย่แบมกะสีหับแก้มไปน้ำ
หับย่ำไปอีหยังไม่ได้ไปเป็นบาติ อีผู้ไปก็อีแบมสองคนแหม
อ้าวแย่แบบสีภาพไป
พาไปใส่
แย่แบมบอกอยู่
มันบ่คันเว้า
บอกแล้วว่า
อีเนา บ่คันบอก
สีภาพไป
บ่คันเว้า
มาแค่ แย่แบมแล้วก็จะต้องตื่นนะ มีเวลาเปิดจุ๋มเนี่ย
นะคะเดี๋ยวถามมูมาก่อนนะคะ
เย่พวกใกล้กินเนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังไปค่ะ เยี่ยม ไปสอบเลยนะคะ ว้าววัดเลย น่าจะยังอีกเดี๋ยวเรากำลังไปพอกันอยู่หลังนะคะ ไป ถึงแล้วค่ะทุกคนหอนละค่ะ นั่นก็คือร้านประจำนะคะร้านประจำ อันนี้เป็นร้านประจำร้านไม่เอี่ยงร้านประจำเลยนะคะ
ไม่รู้
เอาตำยัง
ไม่รู้ว่า
โอ้ยหลอดก็เอาไว้ในแก้วตัวยีละ พนักงาน พนักงาน
จะนั่งด้านนี้เพราะมันใกล้อะค่ะ
พนักงาน
ถ้าอยากกินต่อของแย่มที่แย่มเนี่ย
เออนั่งใส่กระนั่งมันนี่ก็นั่งได้มึงมันนี่ยับให้
ตีน้องละตีน้อง
ไปใส่น้ำแข็งปะติไปไปตักน้ำแข็ง
มา
ไป
ร
ไปตักเอาน้ำแข็งมา
อเดปฏิ เดี๋ยวยังไปเอาน้ำแข็ง
โอ้ยอ่อนอัวค่ะพี่น้อง สาขาอ่อนอัว โอ้หนาหนูคือ ไทย อีหยังอีเตี่ย
การเยี่ยมบอก สิ
เบิ่ง
อืม เทน้ำใส่
เอา ล่าสุด แก้วสันคือไม่น้ำแข็ง ไปแม่พนักงาน พนักงาน แก้วสันคือไม่น้ำแข็ง
พนักงานที่ขายพนักงานเย่แบบ
ตำ ข้าวโพดไข่เค็มแซ่บบ่
มันก็ซ้ำตำข้าวโพดนั่นล่ะ
เท
อิหยังก็
ซ้ำตำข้าวโพดนั่นล่ะ
ใส่บ่
เยี่ยมันก็ซ้ำตำข้าวโพดนั่นล่ะ
กินตำข้าวโพดบ่
เนี่ย
มึงกินตำข้าวโพดบ่ เยี่ยมเยี่ยมเอาน้ำแข็ง
ไปเอาน้ำแข็งพี่เนา ก็สิอ้วนๆในเด้อพี่น้องจังหน่อย
มันเอาบ่ถึง
ปาตี้ไป ใส่แรงงานเด็ก ไม่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะไม่เท่าไหร่ แต่ก็พอมีรสชาติ
นี่
<laughs> จะกินตำยังอีกตำนึง
ตามธรรมดา
เอาปัดเลยเลยเสิร์ฟน้ำในบันเนี่ย เอา
ตำข้าวโพดไข่เค็มบ่
อย่างเสียง ไข่เค็มบ่
ตำข้าวโพดไม่เคยกินบ่
บ่รู้
ไปเอาข้าวปุ้นมาเนี่ยปาเต้
น้ำ
นั่นข้าวปุ้นเอามาให้
น้ำพ่อไป
บ่ไปแล้ว
มึงกินไข่เค็มบ่
กิน ทางมาเลย
พี่สั่งข้าวตำข้าวโพดไข่เค็ม
ไปอีก <laughs> เสียแรงงานเด็กหน่อย
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เอาตาม
พอแล้วค่ะ thank you ขอบคุณค่ะ
เอาตามข้าวโพดไข่เค็ม
อืมอืม
เทนเบิร์ด เสียแรงงานเด็กหน่อยตีทางขยะ
นั่น
นั่นล่ะ เออพนักงานเสิร์ฟน้ำ พนักงานเสิร์ฟน้ำ บ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงเนี่ยเนาะ ยายทำ
กินน้ำเนี่ย
เปลี่ยนเรื่อง
ต้องกินแบบนี้ กินหน่อยนะ
เอาน้ำปลาบ่เอาน้ำปลาบ่ยัง ไม่กินข้าวกระปุ่นด้วยเหรอ ของมัก
เออ
เนี่ยข้าวปุ้น ข้าวปุ้น หยุดหยุดหยุดแก้วน้ำสันแก้วน้ำสัน
บ่แม่นแก้วน้ำ เสียน้ำ เนี่ย
ไม่ย่างมื้อนี้มีพนักงานล้างถ้วยซอยได้เหมือน <laughs> เงินบ่พอมื้อนี้ <laughs> เงินบ่พอได้มื้อนี้มีพนักงานล้างถ้วยซอย เนี่ยสองคนนี่ล่ะ
No no no.
กินทาตำบักหุ่ง
เบิ่งเอาจานมาเอาจานมา มึงบอก
มันจะป่วงแต่โทรศัพท์ฉันอยู่เนี่ย มันสิเลย ถ้ากับ นั่น ใส่มือ
นั่งพี่
มากเลยให้
นั่งพี่ มาก็มานั่งนี่แล้วเฮาเนาะ
โอ้ยฝึกซึกนี่ก็ได้ มาแล้วจ้า เอานี้ไหมนี่ยังนี่ มาแล้วตำมะหมากุ้งสดเฮา ยั่วยั่วยั่ว อ่ะ
นี่เป็นแซ่บ กินเข้าไปแล้วคือหายเลย
บ่ให้ดอกทำยังไง
แซ่บแซ่บ
มาอีกแล้ว เอามือออกกันยัง จะลูกให้ เดี๋ยวขอตัวกินก็ได้พี่น้อง